สวัสดีนะคะ จะชวนมาทำตัวนี้ค่ะ นี่นะ เมื่อครั้งก่อนนี่จะเป็นกลีบอัดตัวนี้ แต่ครั้งนี้จะเป็นกระดาษย่นค่ะ กระดาษย่นสีดำที่เราใช้กันนะ ก็คือ อันแรกเลยเริ่มต้นจากทิชชู่ก่อน อ่ะ ทิชชู่ม้วนดึงมาหนึ่งแผ่น พับครึ่ง แต้มกาวก่อนนะคะ แต้มกาวเขาก่อน แต้มนิดๆ แต่จากนั้นพับครึ่งค่ะ แต้มกาวอีกครั้งหนึ่ง กันเขาหลุด ใช้ไม้เจ็ดนิ้วนะคะ นี่ ม้วนเลยค่ะ วางกลางๆหน่อยนะ วางตรงกลางอย่างเงี้ย ค่อยๆม้วนมา นี่นะ หลังจากนั้นก็กระดาษย่น กระดาษย่นนี่ ก่อนที่จะตัดแผ่นใหญ่ก็คือใช้ตัวนี้วางก่อน กะระยะเขานะคะ กะว่าประมาณพอดี พอดีข้างบนข้างล่างนี่ค่ะ ก็อันนี้ทาบก่อน แล้วก็ค่อยตัด ใช้วิธีการกะเอาค่ะ ตัวนี้เหมือนกัน ดึงออกมาหนึ่ง หนึ่งพับเงี้ย อันนี้จะใช้แค่ แค่ครึ่งเดียว ใช้วิธีการกะเอาค่ะ ใช้แค่นี้นะ มันสามารถดึงได้ค่ะ ตรงนี้ แต้มกาวนิดนึง วาง ม้วนเลย แน่นๆหน่อยนะคะ นี่ จับนี้ ไหนไม่จะเป็นก็ตัดออก ตกแต่งให้สวยงามค่ะ จะให้ดีก็คือรอแห้งนะคะ เราก็แห้งก่อน ได้ละ วิธีการเข้าก็คือเหมือนกันกับ คลิปแรกค่ะที่ทำไป ใช้สามกลีบ เดี๋ยวเอาสีตรงกลางเข้า จะได้เห็นชัดเนาะ ตรงกลางเดี๋ยวสีเหลือง อันนี้จะอยู่สองข้าง ตรงกลางนี่พับก่อน จะตัดให้ชัดก็คือ จะตัดแค่ตรงนี้ก็ได้นะคะ ตัดแค่ตรงนี้เนาะ แล้วก็เข้าโค้ง ให้ปลายเขาแหลมขึ้น จะใช้แค่นี้ก็ได้ อย่างนี้เลย แต่คราวนี้คือจะตัดตัดตรงนี้ให้มันดูสวยงามหน่อย ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ วาง วางกลีบสองอันเนี้ยให้เอียงนิดหนึ่ง เอียงข้างนิดหนึ่งนะคะ เอียงข้างนิดหนึ่งแล้วก็เอาตัวเนี้ย วางตรงกลาง ให้เขาเข้าโค้งกันนะ ดู ให้เขาเข้ามุมโค้งกันตรงนี้ แต่ดันแบบให้เข้าโค้งกัน คราวนี้ก็คือแต้มกาวค่ะ เข้าโค้งกันตรงนี้ ทากาวด้านล่าง ด้านหลังก็เหมือนกัน แต้มกาวให้เขาอยู่นะ อย่างนี้ ตัดตรงกลางตรงนี้ เราเอาไม้แทรกค่ะ จิก จิก ค่อยๆไล่เข้าไป ใช้ด้ายมัดค่ะ ใช้ตัวกระดาษย่นตัวที่เราตัดไว้ทำก้านนะคะ ตัวนี้แหละ พัน เก็บด้านล่างเขา อ่า เรียบร้อยค่ะ เทคนิคการทำตัว ดอกหน้าวัวนะคะ เกสรดอกหน้าวัว เอาไปฝึกทำเป็นดอกตกแต่ง สำหรับงานดอกไม้ของเราค่ะ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ